มาเพื่อบ้านเมืองเข้ามาเพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยเท่าเทียมกันเท่าทันโลก เวลาที่จะโหวตอะไรหรือพูดอะไรอาจจะไม่ตรงจริตไม่ชอบไม่ตรงใจ แต่อย่างน้อยไม่ได้กลัวที่จะ speak their mind คือไม่ได้กลัวที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อออกมา สวัสดีครับ พิธา ลิ้มเจริญรัตน์วันนี้อยู่กับรายการ Life Through Quotes ครับ
ที่ดินคือชีวิตที่ดินคือสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ที่ดินคือกระดุมเม็ดแรกที่ถ้าเราติดให้ถูกต้องปัญหาที่เหลือจะแก้ได้ง่ายมาก แต่ถ้าเกิดเราติดผิดปุ๊บปัญหาอื่นที่เราพยายามที่จะแก้ จะไม่สามารถแก้ได้อย่าง ยั่งยืน
ตอนอนาคตใหม่เนี่ยคุณธนาธรเป็นหัวหน้า ผมปาร์ตี้ลิสต์เบอร์สี่แล้วรับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับการเกษตร แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเรื่องของการเกษตรมันไม่ได้เป็นความผิดของชาวนาหรือว่าเกษตรกร ราคาควบคุมไม่ได้ ต้นทุนควบคุมไม่ได้พอมันมีบริบทรอบปัญหาแล้วเนี่ยก็เลยอยากจะรู้ว่าไอ้ปัญหามันมีอะไรบ้าง คิดถึงกระดุมว่าถ้าเกิดเราติดผิดปุ๊บมันก็จะผิดทันทีอะไรประมาณนี้อุตสาหกรรมที่ส่งออกเยอะที่สุด แล้วส่งไปอเมริกาเป็นหลักคืออุตสาหกรรมยาง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็โดนภาษีเพิ่มขึ้นไปอีก เรื่องของที่ดินก็คงมีจะมีการพัฒนาบ้าง แต่ว่าก็คงไม่ไม่ได้เยอะมากเมื่อเทียบในระดับประเทศ ยังไม่ได้รู้สึกว่าการยืดหนี้หรือการปรับหนี้หรือการทำให้หนี้หายไป แน่นอนมันก็ทุเลาเขาไม่มีอะไรที่มันยั่งยืนเท่ากับทำให้เขาสามารถที่จะมีความสามารถในการแข่งขันแล้วก็เลือกได้ว่าถ้าเกิดชีวิตนี้ไม่อยากเป็นเกษตรกรแล้วอยากจะไปทำอย่างอื่นเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างเป็น price taker ไม่ได้เป็น price maker ถ้าเป็นเกษตรกรที่เขาผลิตมีแบรนด์มี high touch เป็นพวกไวน์อะไรพวกนี้เขาเป็น price maker แต่ถ้าเกิดเป็นพวก commodity อย่างที่ประเทศไทยผลิตอยู่มันเป็น price taker คือเราต้อง take ราคาที่ตลาดชิคาโกเขาให้เรามาเขาให้เราเท่าไหร่เราก็ต้องจ่ายเท่านั้นคราวนี้ถ้าเกิดเราไม่มีการเปลี่ยนระบบ anyway ตรงนี้เนี่ยแก้กฎหมายบางเรื่องเครื่องมือที่มันเหมาะสมปัจจัยการผลิตที่ควรที่จะได้การสร้าง branding หรือการสร้าง story ที่ differentiate สินค้าไทยออกจากสินค้าเวียดนามหรืออินโดหรือมาเลได้ มันถึงจะไปได้
ผมขออวยพรผ่านไปยังผู้มีอำนาจทุกท่านที่เชื่อว่าตัวเองจะสามารถเหนี่ยวรั้งเข็มนาฬิกาไว้ได้ ผมขออวยพรให้ท่านมีอายุยืนเพียงพอที่จะเห็นความพยายามของท่านล่มสลายไม่มีชิ้นดี เห็นความต้องการของท่านถูกบดขยี้ด้วยกงล้อของเวลาที่เดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้งและได้มีโอกาสรับรู้กับตาของท่านเองกับหูของท่านเองว่าผู้คนและยุคสมัยจะตราหน้าพวกท่านว่าอย่างไรไว้ในประวัติศาสตร์ของชาติเรา
คุณพิธายังจำ quote นี้ได้อยู่ไหมครับ
คิดว่าจะพูดว่าอะไรเนี่ย กับการอภิปรายครั้งนี้เนี่ยที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยามันจะมีพรอเมนาที่ให้เดินเล่นได้ นั่งบนโต๊ะมันจะคิดไม่ค่อยออกมันต้องเดิน เมื่อไหร่ก็ตามที่เท้าได้เดินได้อะไรเงี้ยแล้วถึงจะคิดออกแต่ในหัวมันเริ่มต้นด้วยคำว่าวงจรอุบาท ด้วยความที่มีรัฐประหารมาสิบกว่าครั้งสิบสองครั้งด้วยความที่พรรคโดนยุบแล้วยุบอีกด้วยวัฏจักรของอำนาจที่มันไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงมากจนเกินไปแล้วเวลาผมเขียนผมคิดเป็นภาษาอังกฤษก่อนที่จะเป็นภาษาไทยนี่ก็คือ vicious cycle เราจะทำยังไงก็ได้ให้คำนี้มันออกมาให้เครดิตผู้ช่วยสสผู้ช่วยสสคนนั้นชื่ออัพก็นั่งอยู่ข้างๆกันสองคนก็ช่วยกันคิดว่าเขาจะเขียนแล้วเขาก็ภาษาไทยเก่งกว่าผมเขาก็ช่วย expand คำว่าวงจรอุบาทคำว่า vicious cycle ออกมาเป็นกงล้อ เวลาวัฏจักรอำนาจที่มันไม่ยึดโยงกับประชาชนอย่างนี้เนี่ยสักวันหนึ่งอ่ะมันจะกลับมาหาคุณเหมือนกันนะอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นใครที่ไหนก็จะต้องกลายเป็นทาสของเวลาหรือว่าเป็นคนที่อยู่ใต้อานัตของเวลาทั้งนั้นเปลี่ยน vicious cycle เนี่ยกลับหาคนที่ทำกับการเมืองไทยนะตอนนั้นก็เลยเป็นบทนี้ขึ้นมา ก็คงจะเป็นคนที่ได้พิสูจน์แล้วว่ามีความตั้งใจจริงในการที่จะทำบ้านเมืองว่าออกการเมืองไม่ได้คิดว่าอยากจะให้สังคมจำเราว่าเป็นใครอะไรยังไงแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่เกลียดหน้าผมมากที่สุดหรือไม่ชอบพรรคก้าวไกลมากที่สุดก็ยังมันไม่ได้ซื้อเสียงมันไม่ได้มีโอกาสที่จะคอร์รัปชันเหมือนคนอื่นอย่างน้อยยังมีความต่างถึงแม้ว่าเขาจะหมั่นไส้ผมที่สุดเกลียดที่สุดแต่เขาก็ยังรู้ว่าไอ้พรรคนี้มันจนอ่ะ <laughs> คือคือต้องการที่จะแสดงให้ให้ให้เห็นขนาดนั้นจะเข้ามาก็คือเข้ามาไม่ได้เข้ามาเพื่อถอนทุนเข้ามาเพื่อบ้านเมืองจริงๆเข้ามาเพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยเท่าเทียมกันเท่าทันโลกเวลาที่จะโหวตอะไรหรือพูดอะไรอาจจะไม่ตรงจริตไม่ชอบไม่ตรงใจแต่อย่างน้อยไม่ได้กลัวที่จะ speak their mind คือไม่ได้กลัวที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อออกมา
การทำลาบการกินลาบของพี่น้องชาวเหนือเนี่ยก็เหมือนกับการทำงานของพรรคก้าวไกลนะครับที่เน้นความเสมอภาคเน้นความแหลมคมเน้นความสดความใหม่นะครับในขณะเดียวกันลาภยศสรรเสริญก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องการ
จำได้เพราะว่าเราเป็นแก๊งชอบกินลาบกันอยู่แล้วบริบทของเรื่องนี้เนี่ยคือมันเกิดขึ้นจากคืนก่อนหน้านี้ที่พอหาเสียงเสร็จเราก็สังสรรค์กันแล้วทีมงานจังหวัดของพรรคก้าวไกลที่เป็นพี่น้องชาวเหนือเนี่ยก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง พอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเราก็เลยรู้สึกว่าชอบแล้วก็ตรงจริตแล้วก็คล้ายๆกับพวกเราแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าพอไปอีสานก็จะเหมือนผ้าขาวม้านะ <laughs> ก็คือต้องการที่จะหาเสียงยังไงที่จะสื่อสาร ดี เอ็น เอ ความเป็นพรรคก้าวไกลให้พี่น้องชาวเหนือได้เข้าใจว่าเฮ้ยอะไรคือพรรคก้าวไกลวะคือถ้าเกิดเขาจะคุยกันว่าพรรคก้าวไกลเป็นยังไงพรรคก้าวไกลต่างจากพรรคอื่นยังไงเราก็ต้องการที่จะบอกว่าเออพรรคก้าวไกลมีความสดใหม่มีความเสมอภาคมีความแบบนี้แล้วมันก็ตรงกับปรัชญาเรื่องของลาบจริงๆหรือแม้กระทั่งผ้าขาวม้าที่อเนกประสงค์เรียกง่ายใช้คล่องเนี่ยก็ต้องการที่จะเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วสื่อสารเนี่ยคือไม่ได้สื่อสารกับแค่คนที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้สื่อสารกับ voter ต้องการจะสื่อสารกับสสพรรค ถ้าเกิดคุณได้รับเลือกตั้งอ่ะแล้วคุณทำตัวไม่ถูกว่าคุณต้องการที่จะอะไรคุณทำตัวให้เหมือนลาบเลย <laughs> คุณคุณรักรักประชาชนให้เหมือนกับคุณกำลังทำลาบอยู่คุณคิดว่าคุณอยากจะเป็นสสอีสานยังไงก็คือคิดว่าผ้าขาวม้ามีประโยชน์ยังไงคุณต้องมีประโยชน์อย่างนั้น
เลือกแบบไหนได้แบบนั้น จุดยืนมีอย่างนี้ครับ มีลุงไม่มีเรา และมีเราไม่มีลุง
อันนี้เนี่ยให้เครดิตกับซึ่งก็พูดตลอดแล้วไม่ใช่พูดรายการนี้รายการแรกก็คืออ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตอนเช้า แล้วผมก็จำไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่ามันมีมีคำว่ามีลุงไม่มีเราเนี่ยแหละผมก็ไม่ได้คิดว่าจะใช้ด้วยนะแต่ก็รู้สึกว่าเอออันนี้มันมันใช่แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันอันตราย เพราะว่าถ้าเกิดคนมาดักโค้ดผมอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปบิด ปุ๊บเนี่ยคือเอามารังแกผมเอามาทำร้ายผมอะแล้วจะหาว่าผมเป็นพรรคคนรุ่นใหม่ที่ไม่เอาคนรุ่นใหญ่ไง คือใครที่เป็นอายุเจ็ดสิบแก่กว่าพ่อผมอะไรพวกเนี้ยก็จะรู้สึกว่าไอ้พรรคนี่เป็นพรรควัยรุ่นหัวร้อนก็เลยไม่ได้คิดที่จะใช้เลยนะ แล้ววันนั้นก็เหมือนกันก็คือมีนัดแปดเก้านัดอ่ะมันไม่มีเวลาเตรียมอะไรแล้วอ่ะคือขึ้นปุ๊บใส่ปั๊บขึ้นปุ๊บใส่ปั๊บตลอดแล้วสดๆตลอดแล้วอ่ะ ไม่มีสคริปต์อะไรเหลือแล้วอ่ะมองหน้าคนแล้วก็คิดอะไรไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็เข้ามาในหัวแล้วก็เลยพบว่ามีเราไม่มีลุงเข้าไป literally มันไม่ได้ถึงลุงมันหมายถึงลุงสามปอพูดง่ายๆคือไม่เอารัฐประหารขอเป็นประชาธิปไตยเพื่อยึดโยงกับประชาชนหน้าอะไรอย่างนั้นมากกว่าสิ่งที่เข้ามาในหัวคือนับลุงไม่ครบ <laughs> ปกติผมเรียกเขาอาไงผมไม่ได้เรียกเขาลุง
ขอใช้โอกาสนี้ในการอำลาท่านประธานจนกว่าเราจะพบกันใหม่แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับในการใช้รัฐสภาในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับแล้วถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทางแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคนช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับขอบคุณมากครับท่านประธาน
ความรู้สึกตอนนั้นก็คือทำไมคนมันเยอะจังวะส่วนตัวแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรค้างคาใจแล้วไงสำหรับเราอะถ้าถ้าถามว่าส่วนตัวคุณคุณไม่เสียใจเหรออะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมันกลายเป็นเรื่องของไม่ใช่เป็นเรื่องส่วนตัวของผมอะมันเป็นเรื่องที่ผมโดนเหมือนอย่างที่ทุกคนโดนในเกมนี้เลยเป็นห่วงที่เกมไม่ได้เป็นห่วงที่ผู้เล่นสักเท่าไหร่ได้กลับไปที่เราจบมาสิบสี่กว่าปีที่แล้วเราก็ได้เอาสิ่งที่เราเรียนรู้จากในหนังสือเรียนในตำรากับครูเนี่ยเอามาใช้จริงกับแคมเปญก้าวไกลมาเป็นนักการเมืองจนชนะแล้วเนี่ยคราวนี้เราเอาที่เกิดขึ้นจริงในประเทศไทยอ่ะกลับมาเป็นตำราให้นักการเมืองรุ่นใหม่ที่อยู่ที่นู่นสอนดีกว่าแล้วก็พยายามที่จะเป็นโค้ชแทนเพราะเขาบังคับให้เรานั่งลงเขาห้ามเราเล่นแล้วเนี่ยมันก็เป็นโค้ชที่หาผู้เล่นใหม่ๆเข้าการเมืองไทยได้เยอะๆแล้วก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเหมือนมี power bank ตลอดเวลามีความหวังตลอดเวลาที่เจอคนไทยเก่งๆทั่วโลกแล้วก็ไม่ใช่เก่งๆอย่างเดียวคือสนใจการเมืองไทยด้วยอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะเชิญชวนให้แบบว่าคนรุ่นใหม่เข้าการเมืองไทยเยอะๆอย่าไปคิดว่าการเมืองสกปรกอย่าว่ามันอันตรายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็ก็จะเป็นที่ที่เขา monopolize ว่าเป็นที่ของนักการเมืองอาชีพ อย่างเดียว
อยากให้คุณพิธาขยายความความต้องการที่จะสื่อสารประโยคนี้ลงในหนังสือของตัวเองหน่อยครับ
การเขียน political memoir เนี่ยมันเป็นความทรงจำส่วนตัวอ้างอิงมาจากข้อเท็จจริงในมุมที่เราเห็น มันก็มีช่องว่างหรือว่ามันก็มีแกลบจากที่เห็นในสื่อกับสิ่งที่มันอยู่ในใจผมใช่ไหมในใจผมคิดอะไรมันไม่มีใครรู้มีแต่ผมรู้อยู่คนเดียว มันก็เป็นการถ่ายทอดมาอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียน political memoir สำหรับนักการเมืองอ่ะมันก็มีความส่วนตัวสูงมาก แต่ในขณะเดียวกันผมเขียนเล่มนี้มาให้คนที่อ่านเนี่ยสามารถ relate กับตัวเองในช่วงเวลาตั้งแต่ยุบสภาจนถึงยุบพรรคได้เหมือนเช่นเดียวกันว่าช่วง สิบสี่ พฤษภาปี หกหก พวกคุณทำอะไรกันอยู่ คืออ่านเสร็จแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่เข้าใจผมมากขึ้นอย่างเดียว หรือว่ารู้ว่าเสียงที่อยู่ในหัวผมพูดว่าอะไร แต่นึกถึงตัวเองด้วย และนั่นนะก็คือประสงค์ในการเขียนหนังสือเล่มนี้ ให้ไปดูบทสุดท้ายในหนังสือครับ เพราะว่าบทสุดท้ายในหนังสือเนี่ยเป็นจดหมายที่ผมเขียนหาตัวเองในคืนสุดท้ายก่อนที่จะหมดแบต เพราะฉะนั้นในเรื่องของความคิดนั้นน่าจะดีกว่าผมตอบ สดชื่นครับ ได้เดินทางเยอะแล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆ และก็ได้เจอคนเก่งเยอะถือว่าเป็นเรื่องดี แล้วก็รู้สึกว่ามันผ่านไปเร็วพอสมควร ฉะนั้นถ้าปีหนึ่งผ่านไปเร็วอีกเก้าปีก็คงไม่ได้นานขนาดนั้นแหละ